EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ callcenter ครบวงจร
ชุดหูฟังรุ่น VT 5000 ค่ะ จะมี 2 แบบนะคะก็คือแบบหูคู่และแบบหูเดี่ยวค่ะเป็นตัวครอบหูนะคะทำมาจากหนังเทียมทั้ง 2 ด้านนะคะ เวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยจะทำให้สามารถระบายความร้อนได้ดี และบริเวณด้านบนจะเป็นโครงเหล็กแบบบางเบาค่ะ ตัวเหล็กบางนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้มีความแข็งแรงและคงทน ตัวไมโครโฟนค่ะ หมุนได้ 360 องศาค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ตัวก้านของไมโครโฟนนะคะทำมาจากเหล็กห่อหุ้มด้วยพลาสติกค่ะ ซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้ดี ถ้าออฟฟิศไหนต้องการชุดหูฟัง call center ที่มีทุกฟังก์ชัน แนะนำรุ่น VT 5000 คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
สอบถามรายละเอียดสินค้าได้ทางเว็บไซต์ www.ecocomshop.net หรือโทร 063-269-6351 และ 063-269-6364